เจ็ดจุดสอง
มึงดูกูมีอะไรมึงดูกูมีอะไร
เนี่ย
กูมี
มาแล้ว
คนเสียบไม้ กูกิน
เฮีย ทำไมเดือดจังวะ
เอ้ยนี่ไง
เอ้าได้เฉยเอ้า
นี่ได้แล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ดีมันได้เฉยได้ไงวะ
Where Where
กระหนกเว้
Where
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Where
มึงเข้าไปที่การแสดงผลน่ะ
อย่าอยู่อยู่อยู่เอาอะไรเอาอะไร
เฮ้ย
การตั้งค่าการแสดงผล
เอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เปิดเต็มจอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้ยแล้วทำไมกูแหลกอย่างนี้วะ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาศพวัวมาปากไอ้
อ๋อระยะมองเห็น
ศพวัวมาปาก
เฮ้ยไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะเสียงอะไร
กูค้างอ่ะ
มันเอาศพวัวมาปากอ่ะ ไอ้โอ้
เดี๋ยวกูหลุดเซิร์ฟเวอร์ว่ะเมื่อกี้
ที่มันมีเสียงแบบน่ากลัว
เข้าใหม่ดิ
ขอบคุณครับ
มากเลย
ไอ้ตะกี้กูเห็นมันกระโดดมา
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หากูกูต่อบล็อกขึ้นเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมัน jumpscare กู
เฮ้ยนั่นน่ะมันอยู่นั่นน่ะมันอยู่นั่นน่ะไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันอยู่ข้างหน้ามึง นั่นน่ะไอ้ไอ้ต่อไอ้ต่อมองไปทางขวาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโง่ไออาวุธกูอยู่ไหนอาวุธกูอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยกูไม่มองมันเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยปันปัน
เฮ้ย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 มัน
ไอ้เหี้ย
เอา
สร้างบ้าน
เฮ้ยทำไมมีอีก
บัตเตอร์เตอร์
สร้างบ้าน
ตัวหนึ่งปะ
กูไม่ทำหาแล้วนะกูอยู่ตรงนี้ถึงเช้าอะ
เฮ้ยมาสร้างบ้านก่อนน้องใจเย็น
ลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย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 
ดีดีดี
ไอ้เชี่ยแม็กไอ้กูตาย
เอารูทเลย
เฮ้ยมืดมืดไอ้แม็กมืดแม็กแม็ก มึงดูไอทีมที่กูได้
มอนเตอร์เตอร์
เหี้ย
เฮีย speedrun speedrun ในเวลา speedrun
มอนสเตอร์ฮันเตอร์
จบเย็นจบเย็นจบเย็น
ว่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเบียร์เบียร์เบียร์ เบียร์แม็กไอ้แม็กไอ้เบียร์ไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไหน เฮ้ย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  เวียเวียเฮ้ยกระหนกเว้ยไอ้เหี้ยมืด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 จอกูมืดจอกูมืดจอกูมืดจอกู
อย่าไปมองมันอย่าไปมองมันอย่าไปจ้องมันอย่าไปจ้องมันอย่าไปจ้องมัน
เวียเวีย
เอ้ยกูโยนให้ไอ้บอลเหรอ
ทำบ้านตรงนี้ปะ ทำบ้านตรงนี้ได้ปะอุ้ยอย่าตาย
เอ้ย ไอ้เหี้ยป้าไอ้สัตว์ ตกใจมันไอ้เหี้ย
พวกมึงสมาธิสั้นเนอะ
วันนี้สั้นพ่อมึงอะมันจะฆ่ากู
เออมึงตั้งกล่องดิมันมีมอดหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยอ่ะเออนั่นแหละน้อง
เหี้ย
เราก็ไม่ต้องอะไรแล้ว
ติดดิติดดิ
มอดกรรมกรนี่เหี้ย มีด้วยเหรอ
ตอนแรกกูเห็นหมูเกิด
เฮ้ย
อันนี้นี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ
อยู่อะ
เฮ้ยมึงมึงลองกด เอฟ สาม ดิมึงลองกด เอฟ สาม เลย
เฮ้ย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 พวกมึงพวกมึง
อ๋อฮะ
พวกมึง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 ไอ้เหี้ยแม็กกันมาแม็กแม็กแม็ก
เฮ้ยแม็ก
อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย มีดาบดิไอ้ป้ามีดาบดิ
เออ
เหี้ย
ใช่ใช่เป็นเจเนเจอร์ต้องทำไงวะ
ทำไม่ได้
ไม่ได้เหรอโอเค
เออ
กูเข้าใหม่
เอาไอ้ที่นี่ใครเนี่ย แล้วมึงเจอทัน
เดี๋ยวกูต้อง
<laughs> สายแร่เดียวกันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมืองกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูขุดเจอเหมือนกันเหรอไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นคลิปว่าขุดเพชรอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่ามันที่มันหยุดก่อนเจอเพชรอะอีกคนนึง
เฮ้ยอะไร
อ๋อเฮ้ย
พยายาม
มึงระวังนะเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ระวังกัน
<laughs> บ้านไม่บ้านไม่รู้กูทำประตูแบบนี้
เนี่ยเนื้อในเนี่ย
ไอสัตว์แม่งวางโพแยกกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เจออะไรอีกวะ
นี่ไงก็ได้ใช้เลยไงไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากินอย่ากินอย่ากินไอ้บ้าเฮ้ย
เออไปปลูกก่อนไปปลูก
ไอ้เดี๋ยวได้สิบห้าอันไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เปิดประตูทำไม
เฮ้ย เอ้า
เปิดประตูเหรอ
มันเปิดประตูได้ กูกูทำอะไรมาละ เดี๋ยวกูทำอะไร
เฮ้ยเหี้ย creeper เต็มเลย
โอ้ไม่เงียบ
ไอ้แม็กกูแบบ
ไอ้ creeper
เฮ้ยเหี้ย
กูแบบ
ไอ้ creeper เต็มเลยตึมตึม หลุดเลย
จังหวะโคตรเหี้ย
แล้วทำไมกูวางกล่องแล้วมันไม่เชื่อมกันนะ
ฮะมึงต้องวางค่ะเอ้ยพ่อ
เฮ้ย
ดูไปเสร็จแล้วรอต่อ
ยินไม่แล้วใครเฮ้ยแล้วใครเขาแบกกล่องไปไหนวะเฮ้ย
พวกมึงพวกมึงออกมาดูหน้าออกมาดูหน้าบ้านหน่อยพวกมึง
ไอ้บอลไอ้
แม็ก
ทำไมอ่ะ
เหี้ยกูจะเอาถ่านไอ้สัส
แม็กหันขวาแม็กหันขวาขวาแม็กขวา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 
ฮะ
ขวา
หาไหนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมีสองตัว
เฮ้ย
ไอ้ตรงนู้นมีแก่ไม่รอจ้าแล้วพวกมึงควรทำเตียงนะไอ้เหี้ย
อ่ะมัน warp มามันจะมีสองตัวมัน warp มา
เฮ้ยต
มันมีอีกตัว
มึง
ตรงนู้นนะตรงนู้นอะไรตรงนู้นน่ะ
เล็กนอนล่อ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เชี่ยว jumpscare ไอ้สัตว์ไม่น่ากลัวเลยตัวเหลี่ยมๆไอ้เหี้ย
เจ้าสแกกู
แป๊กแป๊กแป๊ก
อุดไว้อุดไว้
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรเสียงอะไร
ไว้อย่าอุดไว้
เฮ้ยข้างหลัง บอล
โอ้นี่ของกู
เฮ้ย
อ้า อ้า
เหี้ย
โอ้สัตว์แม่งโอ้โหมาโคยเหี้ย
ทำไมอะ
ไม่กินอ่ะกูมีแตงโมอยู่แล้ว
อ้าวเหี้ยมีเหล็กหรอ
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยกูแม็กกูได้ยินเสียงถ้ำ
มีดิ
ใช่หรอมึงได้ยินเสียงได้ไงวะ
เสียง skeleton
เฮ้ยเสียงแคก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 
เดี๋ยวพังไปนึง
ข้างไหนวะ
ข้างหน้า
จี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 อ่าอ่าอ่า
ขวา เฮ้ยเฮ้ย
จี
เฮ้ยเหี้ย
ปั้น
เฮ้ย
ใจเย็น
เราเราจะไปสร้างบ้านหรือว่าเราจะช่วยพวกเฮียนั่นหาของดีวะ
อ้าวเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ด้วยกันพวกมึงก็ต้องช่วยกันดีสัส
ไอ้เหี้ยต้องอยู่ด้วยกันเว้ยไม่ได้ไม่แยกกันไม่ได้
เฮียพวกกูกูอยู่กับไอ้ปั้นแค่สองคนน่ะกูอยู่กับไอ้ปั้นแค่สองคนพวกมึงอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะเออ
เอ้ยไม่แยกกันอยู่หรอ มึงดูพวกกูดิ เอาเกาะหลังไอ้เบียร์อยู่นั่นเนี่ย
จะบ้าไงวะ
จีอ่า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 จีจี
เลิกดิท้อง โดนละเลิกไง
เอาเซิร์ฟบูทหมดแล้วหรอ
เซ็กเลน
เอา โดนเฟกเลยดิ
เสียงอะไรอ่ะ
เลด
เซ็กเลน
โดนเฟกเลยดิ
เสียงอะไรอ่ะ พวกมึงเสียงอะไรอ่ะ
เฟกเลดเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วข้างล่างข้างล่าง
เสียงเฟกเลดนี่ต่อ โอ้
นี่มาหลายตัวเนี่ย
Make you lose control ด้วย
มีปลูกข้าวเหรอ มันมีน้ำตรงนี้วะ
ตัวถังมาใส่
เหี้ย
อุ๊มีเหล็ก
มีเหล็กอยู่แปดก้อนแล้วก็ทองอีกสิบสามก้อน
ไปได้สี่มันไปได้สี่บล็อกเว้ย
สี่เออว่ะไม่ใช่แปดนี่หว่า
แม็ก
ฮะ
เสียงอะไรอะ
ช่วยช่วย
ไปอะไร
ช่วยด้วย
กูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
ยูดู
พ่อกูเปิดให้ฟังตอนเด็กโคตรกลัวเลย
เฮ้ยไอเบียร์ไอสัตว์มันมีตัวมันมีตัว
เฮ้ย
กูเห็นกูเห็นมันกระพริบ
เฮ้ยเฮ้ย
เปียเปียเปียกูพูดความจริงช่วยด้วยช่วยด้วย
กูเห็นมันกระพริบ
ไปปั้นมาองครักษ์พิทักษ์องคชาตกูดิ
ทำเหี้ยอะไรอะ มึงทำอะไรอะ
เปล่า
ไอเบียร์ด้านบนมึงมีอะไรไม่รู้ <laughs>
เฮ้ยสัส
ซ้อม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 
เป็นสิ่งเป็นสิ่ง
ซ้อม reflex ซ้อม reflex เหี้ยกูมีไฟแช็กหน่อยเผาป่าดีไหมเนี่ย
เอ้ยมึงไปตัดไม้ดิตัดไม้ไม่หมด
โอเค thank you แค่นั้นแหละตักน้ำ เดี๋ยวทำน้ำไม่จำกัดก่อน
แต่กูต้องขวานให้
ได้ได้
เฮ้ย skeleton skeleton เข้าไป
อยากจะไปมันกระโดดมา สามร้อยหกสิบ no scope กูไอ้เหี้ย พ่อมึงตายจะตายนะไอ้เหี้ย
เบียร์โลมันคราฟไงนะเบียร์
โกดับตีเลย
เอ่อ ไม้ ไม้หกอันมั้งแล้วก็เหล็กอันหนึ่งมึงไปดูสูตรคราฟเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้ไม้หกอันเหล็กอันหนึ่งนะ
มึงพิมพ์เข้าไปในเนี่ย
ไอ้ปั้นมันไม่มีทางขวาเหรอที่เบียร์โหลดมาให้อ่ะ
ทางขวาก็มี มึงกดตรง R กดตัว
เบียร์ใส่มา
R
เฮ้ย
ที่ที่ item แล้วกดตัว R มันสอนวิธีคราฟ
เอ้ยกดกดคลิกคลิกซ้ายไปเลยเว้ยคลิกซ้ายไปเลยก็ได้เว้ย
เฮ้ยมึงอย่าเข้าบ้านเลย
ทำไม
กูว่าอย่าเข้าบ้านเลย
ทำไมพูดงั้นนะ
ทำไมวะ
ไอ้บอลตายยังอ่ะ
มันมีใครมาค้างหลังคอกูไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปีกด้วยแม่งมีปีกด้วยเหี้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ละ
อ่ะหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลังปั้นหันหลังอ๋อ
อ่ะกูไปแล้ว
มันมีเหี้ยนั่นค้างค้างค้างอยู่อะ
ไม่ skeleton ระวังนะเบียร์
มันไม่มาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋ออุ้ยไอ้เบียร์
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เบียร์ออกมา
อะไรวะ
เบียร์
Fuck this shit I'm out ไอ้เหี้ยเข้ามาดิ
อะไรวะ
ปากเรดเชียร์
ไอ้ปั้นพือมันดี
ฟัน
กูไม่มีโล่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหเอา เอาหายไปแล้ว
โอ้หายไปแล้ว
เอ้า
แม็ก
เฮ้ยอย่างไรอะ
กูฟันได้เลยปะเฮ้ยแต่มันอยู่กล่องนี้ป่ะบอล
แมงมุมด้วยวะ
เฮ้ยเอาแมงมุมไปตกปลาดิเหี้ย
เนี่ย ไหนแมงมุม
เออไปตกปลาเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเลี้ยงเดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูหาสัตว์มาเลี้ยงนะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยมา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 
มันมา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 
เฮ้ยเฮ้ย
มา รอแมงนี้รอแมงนี้
ไอ้ไอ้
ช่วยด้วย
พ่อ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 ไปไปไป
นักรบมึงออกไปที่เจ้าเนี่ย
เฮ้ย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 มันตีมันตีทะลุเกาะมันตีทะลุเกาะ
เฮ้ย นี่มันมึงหนีเว้ยเฮียมันจะเข้าหาพ่อ
มีกูเลมด้วย
เพื่อนเพื่อนฟังกูฟังกูใคร
ไอบอลเจอแล้ว
teleport กูมาที่ไหนไม่รู้
เอ้า
ฮะ
เฮ้ยไอ้เฮีย ช่วยด้วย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 
กูกับไอ้แม็กอยู่อยู่ข้างล่างอ่ะตัวทีมัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮีย ใครอยู่บ้านอะใครอยู่บ้านใครอยู่บ้านมามามาบ้านกูหน่อย
มึงอยู่ใต้ดินเลย
กูกับไอ้แม็กอยู่ข้างล่างอ่ะเอออยู่ใต้ดินอ่ะ
เฮ้ยไอ้มึงมึงมึงฟังกูนะมันมีตัวที่แบบแบบ
อุ้ยโอ้โหเชี่ยเชี่ย
มันแบบมันจับมันจับมึงอะแล้วมันแบบปั๊บปี๊บปุ๊บปรีดุ๊บปิ๊บแบ
ต่อ
เอ้ย
มพาวอะ
เพื่อนพร้อมย้ายบ้านยัง
ไอ้ยกูต้อง ไอ้ย้ายพ่อมาหากูก่อน
ไม่ได้โง่หรอ ปลากระตูน พี่สมาร์ทเราเชื่อใจพี่สมาร์ทพี่สมาร์ทต้องพาเรากลับบ้านได้แน่ๆ
โคตรไกลเลย
เออ เขามีคู่อริเป็นฉลามขาวอะ
เรามาจะเสร็จแล้วนะคะ
เออ
อุ๊ยเกือบไปเออ
โอ้ย โอ้ย
เสร็จแล้วนะคะ
โตมา
มึงนี่เหี้ยว่ะเสียงนี่เหี้ยเลย
เฮ้ย
แม็ก
เฮ้ยเฮ้ย กูออกเซิร์ฟเลยเย็ดแม่กูเกิดมาเจอมัน
เบียร์ เบียร์
ไอ้เหี้ยหน้าบ้านเลยเบียร์
เบียร์
ทำอะไรวะมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เบียร์ อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
เฮ้ยเธอน้อง
อย่าไปใกล้มัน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 
เฮ้ยสองตัวเหรอ
ไปยังอ่ะ
โอ้โห กลับบ้านไงอ่ะ
เหี้ย
กูก็ลืมดูเลยว่ามืดแล้ว
งั้นเดี๋ยวกูอาศัยชีวิตอยู่ในนี่เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
สัตว์จำหุ้ยเส้น
อะไรเนี่ย
อ่ะ เราวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมืดอ่ะ โอ้ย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 เบียร์เบียร์
เฮ้ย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 บ้านแม่ไอ้เหี้ยแม่ โอ้ยค้าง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 
โอ้ยขา
เฮ้ยเหี้ยมันตามมาอยู่ โอ้ยโอเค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 
เหี้ยแม่เหี้ยแม่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่
ค้างไอ้สัตว์
แม่ แม่เหี้ยแม่
ก็เอาไปทำบ้านแผลได้ปะ
มันมืดแล้วนะมึง
มึงมีเชือกปะ
เฮ้ยฟักท้องไอ้เหี้ยฟักมี
ไม่กลับบ้านเหรอวะ
เฮ้ยแมว
ไหนวะฟักทอง
เนี่ย เนี่ยพันเนี่ยเสมียดอะพันเสมียดอะ
พันเหี้ยอะไร
อะไรนะ
พันเสมียดไง
สำสำเนียดอะ
พันสมเบียเหี้ยเลยวะ
คล้ายๆกับพันธมิตรปะมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ยกลัวผีสัส
อ๋อ
มึงเห็นบ้านที่มีแกะปะเออกูอยู่ตรงนั้นอะ
บ้านบ้านข้างหลังไอ้เหี้ยบ้าน
โอเค ไป
นู่นที่กูมองอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไหนอะ เออกูเห็นแล้วเดี๋ยวมองมันดิเบียร์
จอมือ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 อ้า
<laughs>
อ้าเฮ้ยเฮ้ย
เบียร์หนีมา
มึงต้องทำ damage ใส่มันสักระยะหนึ่งอะมันถึงจะหายอะ
ว้าย
เอา
ชานรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกู save กู save ไว้กู save ไว้
เออ
เฮ้ยกูอุ้ม creeper ได้เหรอวะกูอยากรู้วะอุ้ม creeper ได้วะ
มันระเบิดคามือมึงเหรอ
คุยกับงานเลย
เฮ้ยเหี้ย
กูไม่ได้กูไม่ได้ โอ้กับข้าวมาแล้วชิ้นหนึ่ง เฮ้ย
เมื่อกี้มันเฮีย เฮ้ย
ไม่ต้องสื่อสารกันรู้มือ
ตัวอะไร
กูวินี่กูได้ยินนี่อะไรไม่รู้ว่าปกติผีมึงจำไอ้ผีหน้าขาวๆมันจะหลอกมันมันจะมีเสียงก่อนนะปะ
ตัวอะไร
เออเหี้ยนั่นน่ะไอ้สัตว์
อ๋อ
ตัวอะไร
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัว
ตัวอะไร
มาข้างนอกดิ
ดำๆอ่ะ
ตัว
มันอยู่เนี่ยเอ้า
เออมันอยู่นี่เหี้ยเลยเห็นผี
มันไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
พ่อมึงมันเล่นละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตายจะตายเออบ้า
ตายเรียบร้อย
บ้า
ทำไมไม่แกมาดูจูเนี่ย
เดี๋ยวค้าให้
เช้ายังอะ
มี
เบียร์ได้ปะ
ต่อแล้ว
มีโต๊ะค้าป่ะ
มาแล้ว
กูอุ้มได้ปะ
มีมีมี
กูอุ้มได้ปะ เอาไม่
เฮ้ยกูกูเยอะเฮ้ย
เฮียอุ้ม
กูอุ้มพึ่งได้ปะ
เอาเหี้ยโกรธกูละ
เอ้า
เอา
เอ้ยอย่าเอ้ยเอ้า
เอ้า
เดี๋ยวไปตัวหนึ่ง
สรุปได้น้ำผึ้งไหม
ได้ได้ได้ เอ้ยขอโทษขอโทษเอ้ยอย่าฆ่ามันเลย
เอ้า
เอามันเหลือตัวเดียวแล้วเบียร์มันสูญพันธุ์แล้วเว้ยเกมฆ่านางพยายามมันอะ
ให้มันเย็ดตัวเองมันก็เกิดเอง
เย็ด <laughs>
บินโคตรช้าเลยมึงอะไอ้พึ่งเหี้ย
อัปเดตที่ไร้ประโยชน์ชิบหายเพิ่มเลย
แล้วถ้ากูอุ้มมันอะ
เฮ้ยบอลมาแล้วว่ะ
มึงอุ้มมันทำไมไอ้เหี้ยปล่อยมันไป
งี้
เฮ้ยยกได้ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยมึง
ตอดไตเลย
ไปกลับบ้าน กลับบ้านเฮา
ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อ
เดินเดินสำรวจไปเรื่อยๆไปละ
เราจะเดินไปเรื่อยๆก็น่าน่าเล่นกว่าเยอะเลย
อืม ไอเบียร์ไปไหนล่ะเฮ้ยมึงบอกให้เรียกรวมตัวหมู่บ้านมึงหายไปไหนวะไอ้เหี้ยเบียร์
บ้า ไอ้เหี้ยนิกฟิวรี่กูเรียกรวมคนแล้วมันไปไหนวะ
แป๊บนึงน้องเข้าน้ำก่อน
นิวฟิลลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอแมวกูเจอแมว
เหี้ย
เนี่ยแมวพันธมิตรไอ้เหี้ย
อะไรมึง
นะ แมวอะไรไม่สนใจน้องนิกฟิลลี่มึงไปไหนเนี่ย
ทำไมอะ นิกฟิวรี่มันเรียกรวมพลแล้วมันไปไหนเนี่ย
จับแล้วจับแล้ว
ไปปักกับมึงเหรอ
ไม่ใช่
เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
เออ
เฮ้ย
อ่ะไอ้เหี้ย
best friend forever
เพื่อนกันตลอดเลย
เหี้ย
เพื่อนกัน
ไอ้โคตรโคตรป่า
แต่
เพื่อนต
เถื่อนเลย
มึงเลี้ยงแมวเหรอ
าย
ตลอด
เบียร์
ไป
เรื่องการ
ไหน
นี่เหมือนในเหมือนในหนังเลยนี่ฟิลลี่
ไหน
ไหนแมวมึงวะไหนแมวมึงวะ
โดนแมวข่วนอ่ะ โดนแมวข่วนอ่ะ
น่ากินวะ
จากวันนี้
ไหนวะ
จะมีเบียร์
ไหนมึงวะเบียร์อ๋อนี่
เบียร์และเบียร์
เบียร์และแมว
ไหนแมวมึงอะ
นี่นี่กูทำอะไรดู
เหี้ยมันน่ารักยังวะ
เฮ้ยไอ้ชา
เอ้าเอ้า
มี
ไอ้ปั้นถ้ามึงฆ่ามันนะเว้ยกูจะแคปรูปในแชทอะว่ามึงฆ่าแมวใน Minecraft
นี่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 
ลงกลุ่มในเอล
มันมันมันอยู่นิ่งมันอยู่นิ่ง
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
อะ
มันเกาะหลังมึงปั้นกด เอฟ ห้าดิ
ใช่เหรอ
เออ
เอ้า
ทำงั้นทำไมวะ
สิบห้า
แล้วปล่อยไงอะ
เอ้า
เอาแล้วเอามันไงอ่ะ
เงี้ยว เงี้ยวเฮ้ย
โอ
เอ้าทำไมกู้
เอ้ยถ้ามันเดินโอ้เอ้ยไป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 ไอ้น้องไป
มันลอยอะ
ว่าเลย
เฮ้ยเอา
เอ้ยเอารูปปั้นมาดิเอารูปปั้นมาดิไอบอลไอบอลไอบอลรูปปั้นอยู่ในตัวมึงเอามาดิ
เอ้ยแบกไก่ไปด้วยดิกูจะไปเลี้ยงไก่อ่ะ
เออ
โยนดิ
เอ้ามึงจะบอกนะว่า
ไก่อยู่หัวไอ้ปัด
อันนี้เหรอ
ไปเออไป
เออใช่ใช่โยนมาโยนมา
ไปไป
ตกพื้นอะ
ตาม
กูอุ้มไข่วะ
เฮ้ยเธอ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 
ไอ้กูอุ้มไข่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยกู
โอ้กดไอ้
ไอ้แล้วว่าไก่จมน้ำตายเลยเฮ้ย
อุ้ยมาวาง อ่ะ
เอา
หยิบ อุ้ย
แค่นั้น
เออ
แค่เนื้อเนื้อก็ได้เนื้อ
อุ๊ยสนุกมากสนุกมาก
เออ
เยอะอยู่
ไม่รู้อะไรไม่รู้
เออนี่
ตับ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 
อันนี้ไม่ได้มันอันนี้สับไปแล้วอันนี้สับไปแล้วเบคอนอ่ะเบคอนมันสับไปแล้วเนื้อหมู
เราได้ไก่ด้วยเชี่ย
เฮ้ยโหโอ้โหไม่ออกไข่
ที่มันออกไข่บนหัว
ขวาขวาออกขวา
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ออกขวา
เฮ้ยแล้ว
ไม่
แล้วก็
มัน
ออกไข่
เนื้อปล
พอสับแล้วมันกินเร็
ไอ้เหี้ยดังเคาะ
า
วมากเลยสับแล้วมันกินเร็วมากเลยเว้ย
เนื้อปลา
ไอ้เหี้ยไข่มันออกไก่ไข่มันออกไก่บนหัวมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไข่มัน
ถ้าสับ
อะไร
ออกไก่
เนื้อปลาแล้วมีได้ผงกระดูกด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่โอ้โหแคมปิ้งหน้าบ้านน้อง
อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยของของกูของกูอย่าแตะอย่าแตะเว้ยเฮ้ยของกูไอ้สัตว์อย่าแตะไอ้เหี้ยของกู
มึงคาบกระทะได้ด้วยนะเว้ย
กูครับ
ไปไกลเหี้ย
กู
กูเหี้ย
กูครับไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเอาไข่เข้าบ้านอย่าเอาไข่เอ้า
เอ้ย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  ไอ้เบียร์ตาย
แมวไม่ตายแมวไม่ตายแมวไม่ตายแมวยังไม่ตายแมวยังไม่ตาย
ไอ้เบียร์ เหลือบนหัวกูตัวนึงปะ
เดี๋ยวใช่เอาลงมาลง
มึงลองเดินเข้าบ้านดิมึงลองเฮ้ยมึงเดินเข้าบ้านดิ
เดี๋ยวผมดิ
ต่อถอดโล่อุ้มดิถอดโล่อุ้มเอาเอาแมวออกดิเออ
เออนี่ตะเมียนเอาออกเออ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพวกมึงทำกันได้ไงวะพวกมึง
ไอ้เบียร์มันเอามาใส่ในหัวกูอะ
แล้วก็ เอาวางไว้บนหัว
เออมันเอายังไงวะ
เอาลงให้หน่อยเดียวลงไงอะ
ดี
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอ้ ยอุ้ยหลับปะ
งั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวเลย ไอ้ ใจตายใจตายใจตาย
รอยเร็วรอยเร็วรอยรอยไม่เตรียมแล้ว
เยอะ
ไก่ตาย
ไก่ตายอุ้ย
เออกูไปไล่น้องกูไปทำงานไล่เฮีย
ไก่ตายเนี่ย
โอเคโอเค
ฝากคนอื่นไล่ให้เบนดูต่อแล้วกัน
เหี้ย
เดี๋ยวกูเริ่มละไอ้เหี้ย
บายครับโชคดีครับ